เคยได้ยินเรื่องชูเรไหมครับ ไม่ใช่ชื่อใครที่ไหน แต่เป็นวิญญาณพยาบาทตามความเชื่อของเกาหลี ที่น่ากลัวกว่าผีธรรมดาหลายเท่า ผมเคยไปพักที่เกสต์เฮาส์เก่าๆ แถบชานเมืองโซล ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่หาที่ซุกหัวนอนถูกๆ แต่คืนแรกที่นั่น ผมก็รู้เลยว่าคิดผิด คืนนั้นฝนตกหนัก ลมพัดหวีดหวิว ผมนอนไม่ค่อยหลับ ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างนอกห้อง ตอนแรกคิดว่าคงเป็นเจ้าของเกสต์เฮาส์ แต่เสียงมันแปลก เหมือนคนลากอะไรบางอย่างไปตามพื้น คงคิดมากไปเอง ผมพึมพำกับตัวเอง แล้วพยายามข่มตาหลับ แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อก ก๊อก เบาๆ แต่ชัดเจน ผมตัดสินใจไม่สนใจ คิดว่าคงมีคนเคาะผิดห้อง แต่เสียงเคาะกลับดังขึ้นเรื่อยๆ และถี่ขึ้น ก๊อก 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 ผมเริ่มใจไม่ดี ลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ มองผ่านช่องตาแมว ไม่มีใคร ผมถอนหายใจ แล้วตัดสินใจเปิดประตู ลมเย็นเยือกพัดเข้ามาปะทะหน้า ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ผมมองไปตามทางเดินมืดๆ ไม่มีอะไร สงสัยจะหูฝาดไปเอง ผมพูดเบาๆ แล้วกำลังจะปิดประตู แต่ทันใดนั้น ผมก็เห็นมัน เงาตะคุ่มๆ เหมือนคนยืนอยู่สุดทางเดิน ในความมืด ผมรีบปิดประตูแทบไม่ทัน หัวใจเต้นระรัว ผมรู้ทันทีว่าไม่ใช่คน คืนนั้นผมแทบไม่ได้นอน ฟังเสียงลม เสียงฝน และเสียงที่เหมือนคนลากอะไรบางอย่างไปตามพื้น วนซ้ำไปมา เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบเก็บของออกจากเกสต์เฮาส์ทันที ระหว่างที่เดินออกมา เจ้าของเกสต์เฮาส์มองหน้าผมแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่า เมื่อคืนคงเจอเธอแล้วสินะ เธอ ผมถามอย่างงงๆ ชูเร วิญญาณหญิงที่ตายอย่างไม่เป็นธรรม เธอจะตามหลอกหลอนคนที่เข้ามาพักที่นี่ จนกว่าจะได้สิ่งที่เธอต้องการ แล้วอะไรคือสิ่งที่ชูเรต้องการกันล่ะ ผมไม่รู้ แต่ที่รู้คือ คืนนั้นผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู เป็นเสียงผู้หญิงกำลังเรียกชื่อผม ภาพประกอบ ซีน 1 ภายนอกเกสต์เฮาส์เก่าๆ ในคืนฝนตกหนัก ซีน 2 มุมมองผ่านช่องตาแมว เห็นทางเดินมืดๆ ซีน 3 เงาตะคุ่มๆ ในความมืด ซีน 4 ใบหน้าของเจ้าของเกสต์เฮาส์ที่ดูแก่และมีรอยย่น ซีน 5 ใบหน้าของผู้เล่าที่แสดงความหวาดกลัว องค์ประกอบสำคัญ เน้นสีโทนเย็น เช่น น้ำเงิน เทา ดำ ใช้เสียงประกอบที่สร้างความหลอน เช่น เสียงฝน เสียงลม เสียงกระซิบ ใช้จังหวะการตัดต่อที่ช้า เน้นช่วงเงียบเพื่อสร้างความกดดัน ถ้าคุณเคยเจอประสบการณ์หลอนๆ แบบนี้ อย่าเก็บไว้คนเดียว เล่าให้ฟังหน่อยครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามหลอนติดหูนะครับ เพราะเรื่องเล่าต่อไปอาจจะเกี่ยวกับคุณ